เทวดาบ่ตกให้
เหมือน2 เดือนปลายแล้วบ่แม่ บ่แม่น2 เดือนปลายแล้วบ่
อิหยัง
มันบ่ฝนบ่ตก
เออ
สุขสบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆท่าน ฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงพี่น้องเอ้ย
มันเบิดอีกเดือน 8นี่ก็โอ้ยบ่แม่ เบิดอีกเดือน8นี่ไปบ่ไปกรุงเทพสิพาไป
ตายพี่น้องเอ้ย อย่า <laughs> อย่าเหือหลม
เฮาก็พอได้เงินซื้อหมากซื้อผู้
ยายมั่งเฝ้าเฮือนพี่น้อง น้องก็พอดีแท็กน้องกระทินน้องสาวหลาสิออกเดินทางไปทางใดแหละพี่น้องเอ้ยจุดหมายปลายทางกันไปเรื่อยๆฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงเนาะพี่น้อง เงินค้ำก็หายาก
โอ้ยหาเงินไผก็เอาเขาก็บ่เอานำแหละเฒ่าแล้ว <laughs> เฒ่าแล้ว
เพื่อสิออกได้เนาะรถก็ได้ สมาจุกท้องแท้นี่ กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆท่าน วันนี้สิไปทำบุญคือเก่าพี่น้องจ๋า
มีอยู่บ่มี
มีดเบาะคือว่าเบิด มารับเอาพระเอกกับนางเอกพี่น้องพระเอกสิได้ไปอยู่บ่บ่แม่นสิได้เบิ่งงัวเบิ่งควายใช่บ่เนี่ยฮะ
นางเอกก็คือสาวติ๋ง
<laughs>
ลูกนางเอกก็คือมินนี่
ไปอวยพุ่นละปะถาโยง บีบแก้
สายยนต์
อวยนะแม่
บีบแก้ให้ยังเกาะ บีบแก้ผ่านซ้ายอันนั้นนะ
ที่หัวหน้าแต่บ่ทันตื่นมันสิหาเอาเบิด
<laughs> มันจะนอนกินบ้านกินเมืองแล้วกระโดกกระเดี่ยแท้
ตื่นแล้ว
<laughs> ห้องมันนี่พี่น้อง ห้องมันบ่ได้สาบได้
รถนอนอันนี้ติ มันเย็นเนาะ
นอนเผาหลุดวีโก้เพิ่น
เอายังกันน่ะ
เจาะ
โอ้
อันนั้นแล้วหูเจาะ
เจาะให้ออกนะ
ข้างใต้ก็มี
ได้นางเอก
บักตู้ซะนอน
กับพี่นางเอกมาเลย
เอาในทำยานตับสาบ
เอาบ่ บักยังซื้อ
มาตู้ว้าว
สิว่าเขาหลุดไปเข้าหลอกเมียเนาะ
คือกินแห้งแท้
โอ้ยไปแล้วมันก็เฮ้ย
กินนั่นน่ะ
เฮ้ยกูจิ้มไปใส่เลย
สบายดีป่าลุง
มึงตายอาเสียนหา
อุ้ยกินแห้งเลย
บักดำน้อยกับสิไปนำ มึงบ่ได้เมื่อเลยตีดำ
ให้ถือแอร์
ให้บักดำไปอยู่ขอกมูนางวังนี่
เอาแม่
โอ้ได้กระเป๋างามเลย
สินแพ้
บ่ ป้า
โอ้ย
พี่น้อง
ไปเลย
กินแห้งเลยกูเจ้า
กินยังนี่นี่
ยอมยอมรถ
อ้าวรถใหม่เนาะ
ที่มึงไปนั่งขางเลยนะ
พุ้นนะมันไปอยู่ขอกครับผม
นั่งกลางให้มันถือแอร์
ในใจชิ้นนะพระเอกพี่น้องอุ้ยลงเฮือนซ่าขนาดได้พระเอกนี่ได้สารวนวุ่นวายพี่น้องเอา
ยัง
สบายดีพี่น้อง
สารวนวุ่นวาย
ชิไปนั่งใช่ไหม
ตาย
นั่งตักกัน
อีลามานั่งหน้าบ่
เออกะทิไปนั่งน้ำแล้วแม่
นั่งนะเสือ
นั่งนี่แหละ
นั่งก็นั่งได้
มันกระบังเอเขาแหละ
เลย
พี่มานั่งพี่
โอ้
มาที่หมดเรากินแห้งเลยกินขวบ
เกาเหลาสินั่งซะเลย
นี่ขาดำ
เออนาง
ให้อีลอยนั่งกลางเนาะ
ให้หมอดำมานั่งตัก
เอาอยู่แล้ว
ตายอยู่นี่พี่น้อง
จะว่าอีกสองคนผู้ประจัก
จักแล้ว
จะว่าลูกสาวเรานำประจัก
ตายมึงตามสิได้ออกหนังนอก
โอ้ยมันไปได้
อยู่นอกบ่ได้เด้ได้ลง
มึงไปกับอีจอยมึงนั่งนอกเว้ยติดำ
นางนอกก็มันอยู่ใกล้ๆนี่
อยู่ใกล้ๆมันบ่ได้ใกล้อะไรก็ได้กำลังสารวนวุ่นวายพี่น้องเอ้ย
เอาหลอด
เบื้องล่ะแม่สิหึสินหนังในนี่ประเทศ
กินหลอดนอกอยากสิว่า
ว่าขันยอมกินโลแล้วเอา
เบื้องตีนน่ะ
บ่ไหว
คอยขับบ่คือลูกพี่เจ้าขับเด้อตัวเราได้อครับ
ตรวจได้จืดได้อะจืดได้
มันจืดอยู่แล้วรถวิโว่
มัน
มันเบรกมันติด
ยี่ห้อมันคือกันเนาะ
แม่คนดูหนักกันเลย
โพดโพ
เจ้
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
ผู้เดียวกับสามสองคนว่าซั่นเขาเผามึงอีกกับเรา
จากเรียนมาชมคนแล้วเกิดลูกสาว
บ่ได้
เจียวลบลงไป
เดี๋ยวป้า
เกาเฮา
ประตูนี่ก็ออกยากเขายากแท้
รถ
โซ่
มันบ่ได้หอดนะหอดกับเหรียญ
ฮ้อนขนาดนั้น
อ้าว
ไป
ในปักส่งชื่ออยู่
อันนี้ในน้าหอย
แหน่กันไป
ที่น้าหอยว่ะนี่นะ
จังม่วนบ่เฮ้ย
มันฮ้อนขนาดนั้น
แต่บอกไป
สิพากันไปทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ
ครั้งแรกเดี๋ยวไปเห็น
กะ
ทางแม่
ลูกชายกับเบิ่งง่วงคือเก่าพี่น้อง
เบิ่งนะ
โรงเรียนกับแบบว่าเข้าแน่บ่เข้าแน่นะพี่น้องมีแตลอให้สอบเซ็งขึ้นห้องเนาะพี่น้องเนาะ
ทำเช้าไปลูกสาวไปเที่ยว
เจ้าหน่อยพ้นตกดำหน้าสิบ่ได้ไปพี่น้องเผื่อดำหน้าแรกก็หอยเป็นเดือนไป
คือว่าพ้นตกแปลกแปลกผิด
ผลมาแต่ใส
มีนะ
หลับเต็มหายเต็มพัด ได้ พี่กายนี่เฮ้ยดำสีแล้วเลยเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เขาก็สึกเสือสีขาวอ่ะ
สีขาวเบิดเนาะคันว่าขวัด แต่คันบ่ขวัดเด้
จริงๆไปหอดแก่หาเด้อ
อีร้อยแก้ออกเว้อเว้อแก้เสื้อให้ลูก
เอาให้ลูกสาวไปน้ำ
ไปอยู่หนาพี่
ไปอย่างได้
จักแก้ออก ขึ้นรถเพิ่นยังสิใส่เสื้อแขนยาวพี่เอามาผ่านทางหน้าพี่เสื้อแขนยาวนะ
รถคอยมันจะฮ้อน
พี่มาผ่านทางหน้าพี่
คนขับ
บ่เฮ้ย มันปั๊บพ่อแทกปั๊บแอร์บ่เป็น ยังก่อนเราเห็นรถอยู่บ่ใหญ่นะบ่โอ้ยตายเลย
เราข้าง แต่เราสิเป็นของไพ่
เราไปเหยียบคาขนมคามึงอย่าของ
ข้าชาติว่าฉันต้องอย่าบาให้เวทอันพัวอัน เด็ดอันบุญทันทีน้อยเนี่ยน่ะกระดังนะพัวน่ะกาเพื่ออยู่กับผู้สาวทั้งก่อทั้งห้องกับบ่ได้เห็น บ่ได้ซ่อนน้ำไผ่
อย่างกลางทาง
แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ท่าน พัวน่ะ
ทาง
เอาผู้สาวมันนอนอยู่กัน
แต่มันอย่างส่งเด้
นอกไว้เนาะ
พอแท็กปั๊บแอร์บ่เป็นมันอยู่ในนี่แหละนี่แต่ว่าปั๊บบ่เป็น
บ่ตอนนั้นนี่
บ่แม่นเอ๊ะมันก็เย็น
มันเย็นจังเขา
มันก็แห้งเย็นจนหนาว
นี่ก็ทางไปหา
อันนี้เขาจะดูดน้ำใส่เด้อพี่น้องเด้อเขาดำนะ ผู้ได้มีน้ำดูดก็ได้ดำพี่น้องเอ้ยฮะ
จนน้องแห้งดูนะนะ เมื่ออะไรกันวะ
เขาหน้าการให้นะ
ไปแทกไปแทก
บอกแม่วาสนาบอกแม่อันนั้นแหละบ่แม่ก็บังออน
ชื่อมักแตงขาวไข่
บ่สิไปน้ำป้าเนี่ยบอกแม่แล้วบ่
ฮะ
บอกแม่บังออนแล้วบ่
มีมังอ่อนบ่หายไปเดี๋ยวขอยอยากไป
แม่บังออนบ่ให้ไป
ใช่
ใช่เด็กเธอที่ว่าเธอเคยไปบ่ไหม
เคยไปหักลง เคยไปกับบ่าวบอยแม่น้องเทนบ่าวร่อนเจไลพี่น้องเอ้ย
เคยไปถูก งงก็หลดน้ำบ่ได้
เคยไปเทื่อนึงหักลงไปแต่ปีแล้วเนี่ยปีที่แล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย
บอกให้
ไปวัด ทำบุญอยู่อู้นเลยพี่น้องเอ้ย ไกลๆ
ประเทศเนี่ยไม่มาแต้มมองแม่มังอ่อนไปเป่านั่น
เอามา
ชื่อ
เอาเงินมา
บอ เมื่อประเทศสิ เมื่อประเทศสิเอาเงินให้
กระทินมันนั่งอยู่นะหัวลาปะคือ สวัสดีปะลุงและ
สวัสดีปะลุง
หัวคือหลานแท้ไดเนียบุดะ
ไม่ง่ายมาพม
ลายอยู่บ้าน
ไม่ยายมาพบเธออีกหลายคือแหน่แท้สนะเลือคือบ่ดึงออกมือก็มี
ไม่ใหญ่มาให้ดึงออก
พี่น้อง ข้อแทบรุดว่าสันเคยหลา
ขี่รถบ้านที่คลอด
แบบมันงงงงงนะพี่น้อง
โอ้ดี
จ่อถ้าเราสิ
ถ้ามันไปทางไหนแห่งเต็ก
เป็นน้ำรถหรือเป็นน้ำทาง
เป็นน้ำทาง ລົດຂ້ອຍລະນິ້ມກະດໍ
ນິ້ມ ຍັງນິ້ມ.
ເຜື່ອໄປຮອດໃນຫ້ວຍ ມຶງເອີຍ ມຶງເອົາຜ້າທາງຫຼັງໄປຕິເສືອ ໃຫ້ມັນຮ້ອນແດດ.
ຮ້ອນແດດເຮີ້ຍ.
ເຜື່ອໄປຮອດ ເຮົາກໍຮ້ອນແດດ.
ຜູ້ລາງຄົນນະຊິຫຼັບ ຫຼັບກວ່າປ່າຊິບໍ່ໂຍນລົງໂລດ.
ບໍ່ເດີ ເຂົາບໍ່ຫຼັບເດີ.
ໃຜຫຼັບຊິໂຍນລົງໂລດ. ແລ້ວໃສ່ຊູບັກດຳຄືບໍ່ເຫັນ. ໂອ້ຍ ດຳແຮງຈົນບໍ່ເຫັນເນາະ ດຳເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຫາໃຫ້ແລ້ວ ບໍ່ປຽວ.
ໃຫຍ່ມາ ໝໍຊິໃສ່ຢາຂາວ ບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະ.
ໃຫຍ່ມາຊິໃສ່ຢາຂາວ.
ເຈົ້າ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຍາກ.
ໃຫຍ່ມາຊິໃສ່ຢາຂາວ.
ນີ້ເລີຍ.
ນ້ຳລົງໄດ້ກະແຫ້ງເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອອກໃໝ່
ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານໄດ້ແຫ້ງເບິດ ຄວາມແຫ້ງແລ້ງ
ເຂົາດຳເລີຍ
ຂາຄົນກໍໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວເນາະ.
ກ້າເຮົານະ 2 ເດືອນເຕັມມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ຄ່ຳໜຶ່ງ.
ມາ 2 ເດືອນເລີຍກັບ.
ແມ່ນ 2 ເດືອນເຕັມໆ.
ນານແລ້ວ ເອົານຳຫຼັງ
ຕະກີ້ໂຫ້ຍຫາວເລີຍເນາະ ຫາວແລ້ວເຮີ້ຍ ເອີ ໄດ້ກ້າກ່ອນໝູ່ ກູຊິໄດ້ດຳກ່ອນໝູ່ ກູຈະຖ່າຍດູ
ໄດ້ດຳນຳຫຼັງ
ດຳນຳຫຼັງໝູ່ ຜູ້ປີ ໂອ້
ກ້າແກ່ແຮງກໍແຕກກໍ
ກະຫຍາບແລ້ວເຮີ້ຍ ຫາກ
ນ້ຳມ່ວນນະເຮີ້ຍ ມັນດຳເປືອງ
ມັນພົ່ນມາໃສ່ ເຮົາກໍຫວ່ານປຸຍໃສ່ ໃຫ້ມັນຈັ່ງລົກງ່າຍ.
ແມ່ນ ມັນດຳເປືອງ.
ຫວ່ານມາເລີຍ ປຸຍສີມັນກໍແດດເລີຍ.
ຫວ່ານຕັ້ງແຕ່ບໍ່ທັນອັນ
ຝົນຕົກມານະ ໄປໃສ່ກັນລູກດຳ
ລົກ
ຍັງເຮີ້ຍລອຍ ພາກັນກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວບໍ່ນີ້ຮະ?
ໂອ້ຍ ເອົາວ່າຊິໄປແຕ່ 6 ໂມງນອນ.
ໂອ້ຍ ພໍດີແທັກ ເຜື່ອພໍດີແທັກມາແຕ່ນາ ເຊັດສວຍ.
ເປີດແອ
ໄປນັ້ນແຕ່ເຊົ້າ ພວກເຮົາຕື່ນແຕ່
ກໍເປີດແຮງຢູ່ໄດ້ດຳຫັ້ນນະ ສຸດແຕ່ເດ້ນະ.
ສຸດເລີຍ.
ເຮົານະໄປວ່າຫັ້ນນະ
ອັນລະໄປເຕີມແອໃໝ່ ອັນກໍຊິໄປເຕີມ.
ພໍລົງເກັບ
ໂອ້ຍ ເກັບເງິນຊະກ່ອນ.
ອ່ານຮອດແລ້ວ.
ໄປແຕ່ຕີ 5 ບໍ່?
ເອີ ຍັງພໍລົງຈາກຄັນຢູ່ ຍັງພໍຈາກຄັນ.
ເດ້ເສື້ອແມ່ໃນຖົງນັ້ນລະ ໃນຖົງໃນຕີນ.
ເອົານະລົງຕີນ.
ເສື້ອຂອງແມ່.
ຍັງບໍ່ວິດບ້ານນອກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງຂີ້ດິນ ເດືອນ 8 ເດືອນ 7 ເດືອນ 8 ຍັງໃຫ້ເຮົາໂຫດຫົນທາງຢູ່ ຫົນທາງຄວັນກຸ້ມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບ້ານນະ
ນີ້ກໍສະ
ບ້ານມ່ວງ.
ເອົາ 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 ລູກເຂົາຫຼາຍຄົນແລ້ວເນາະເຮີ້ຍ ເຂົາບໍ່ຫ່ວງແລ້ວ.
ເງິນກະຝາກມາແຕ່ເຊົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເອົາບໍ່ໄດ້ເອົາພວກ
ອັນນັ້ນມັນຍັງເຂົ້າປາກມາອີກລູກອາ ອັນນັ້ນ.
ລາແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ. ອູ້ ບັງແຕ່ຫົວລູກ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ບໍ່ເຫັນໂຕເຈົ້າຂອງ.
ບໍ່ເຫັນນຳແລ້ວ ປ້ອນຫົວມາເບິດສຸຄົນດູ ປ້ອນອອກມາ ປ້ອນອອກມາ. ອີລອຍຄືບໍ່ປ້ອນ ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່. ພໍດີແທັກ ເອີ ເຫັນພໍດີແທັກ ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ເຮີ້ຍ ບໍ່ເຫັນເຈົ້າ. ໂອ້ຍ ແນມຫົນທາງນີ້ເດີ. ເອີ.